เปิดเผยความจริง การขอคืนวิญญาณของชาติ จากคณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า ถ้าคนไทยไม่กล้าพูดความจริง ประเทศไทยและคนไทยจะตกอยู่ในวังวนของความขัดแย้งเสื้อเหลืองเสื้อแดง กบฏสงครามแยกแผ่นดินแบบเนี้ย คุณรู้ไหมว่า คณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า เขาไม่ได้เปลี่ยนแต่ระบบการปกครองของประเทศ แต่มันคือการตัดหัวแผ่นดินไทยทิ้ง ตัดสายใยวิญญาณแห่งบรรพชนทิ้ง แล้วเอารัฐธรรมนูญแบบฝรั่งมาสวมใส่แทน เรียกว่าประชาธิปไตยแบบพระราดอนภาคพระราดอนภาค จึงเกิดปัญหาขัดแย้งไม่รู้จักจบเกิดเหลืองแดง ทะเลาะกันมาร้อยปี นี่คือต้นเหตุของปัญหา คณะราษฎรพูดคำว่าประชาชน คำว่าประชาชน แต่ไม่เคยรู้เลยว่า ประเทศไทยนี้เคลื่อนไหวด้วยบุญและกรรม ไม่ใช่แค่สิทธิบนกระดาษ ไม่ใช่ประชาชนเศษเสี้ยวหนึ่ง ของปัจเจกที่ขาดสายใยแห่งแผ่นดิน คุณเชื่อไหมว่า พวกเขาเชิดชูรัฐธรรมนูญ แต่ไม่เคยรู้เลยว่า ประเทศไทยเนี่ยที่รอดมาปัจจุบันถึงพันพันปีเนี่ย เพราะการปกครองแบบรัฐาธิปไตยแห่งธรรม ไม่ใช่ไปโหวตการเลือกตั้งผู้นำมา แต่คือการอธิษฐานและสร้างบารมีของผู้นำที่แท้จริง อย่างเช่นบุพเจ็ดแผ่นดินพวกเราเนี่ย สร้างบารมีมากมาย คุณรู้ไหมว่า คณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า เป้าหมายจะตัดแกนหลักของประเทศไทยก็คือวัดวัง ชาวบ้าน และพระมหากษัตริย์ เพื่อจะสร้างนิยามเมืองใหม่ ที่ไม่มีแม้แต่วิญญาณ ไม่มีราก ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีรูป ไม่มีพระและไม่มีธรรม อะไรจะเกิดขึ้นก็คือโกงชิงความเป็นใหญ่ทะเลาะกันฆ่ากัน แบบเนี้ยมาเป็นเวลาเกือบถึงร้อยปี ก็เพราะจุดนี้ นี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้คนไทยหลงทางมา เป็นระยะเวลาเกือบถึงร้อยปี สร้างกฎหมายไร้ความยุติธรรม สร้างรัฐธรรมนูญแต่ไร้ความสงบ สร้างนักวิชาการแต่ไม่มีผู้นำจิตวิญญาณ ที่แท้จริง ครับถึงเวลาแล้วที่คนไทยต้องทวงคืนวิญญาณให้กับแผ่นดินไทย หนึ่ง ให้คนไทยรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สอง เอาเจ้าไม่จาบจ้วง พระมหากษัตริย์ สาม ก็คือไหว้องค์พระให้ถูกตามแต่นัก คนเสื้อเหลืองเสื้อแดงจะว่าอย่างไรนี่คือทางรอด และอันดับที่สุดท้ายคือใช้ประชาธิปไตยแบบหีบยาน ไม่ต้องไปฆ่าฟันไม่ต้องไปเกลียดโกรธกันไม่ต้องแยกสี นี่คือทางรอดของประเทศ คือวิญญาณที่แท้จริงของประเทศไทยสวัสดีครับ